นะครับอ่ะทีมงานพร้อมนะทุกคนนะพลังหนุ่มวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับ
เออเปิดศักราชใหม่นะ
ครับ
โชว์ความสวยเลยนะเตะเตะใช่ไหมจังหวะนั้น
เตะเตะครับ โดนปลายคางพอดีครับ
โดนไปคางน้องตอนตอนนั้นสาวไปอย่างนั้นน่ะคิดไว้ว่า
ครับ
เขาจะนั่นนะฮะ
ใช่ครับ เตะงั้นๆโดนพอดี
คือคือ น้องบอกว่าเตะไปอย่างนั้นงั้นแต่ว่ามันไปโดนนะ
ครับใช่ ครับ
มันรู้ไหมว่ามันโดนจุดโฟกัสเขาเลย
ครับ
ปลายคางเลยเนี่ยปลายคางเลย
ครับ
คิดไหมว่าจะน็อกได้
ไม่คิดครับ
ไม่คิดเลยนะ
ครับ
จังหวะที่น้องเขาลงไปจังหวะที่เพื่อนลงไปตอนนั้นเนี่ย
ดีใจครับ
เรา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 อยากให้เพื่อนมันฟื้นขึ้นมาอีกไหม
ตกใจ ไม่อยากเลยครับ
<laughs> ก็ตามตามสัญชาตสัญชาตญาณนักมวยเนาะ
ครับ
นะครับผม
ตกลงตั้งใจเตะหรือ
ก็เตะงั้นๆครับผมว่า
เตะงั้นงั้นเตะ
โอ
ใช่ครับ
งั้นงั้น
้
จังหวะจังหวะบังแล้วครับผมโต้
เออแต่ว่าบางเขาเขาลุกไล่มาต่อยหมัดด้วยเอางี้ถ้าเกิดว่าเราไม่น็อกเขาเนี่ยเกมการชกอีกสองยกจะเป็นยังไงน้อง
ครับ ว่าจะกินไปปลายครับประมาณปลายปลายยก้สี่ครับประมาณยกสี่
โอ ไปปลายยกสี่ใช่ไหม
เห็นบอกว่ามาแทนนี่ปกติมีโปรแกรมไหมครับ
ใช่ครับ ครับ มีครับต่อยกับเพชรน้องโฟน แต่ก่อนก่อนหน้านี้ครับแล้วก็เขา
อ๋อ
ย้ายมาต่อยครับ
อืม โอ้ขึ้นไปเป็นมันเป็นมวยมาแทน
วันนี้ต่อหนึ่งปอนด์ด้วย
ครับครับต่อให้เขาหนึ่งปอนด์
เป็นมวยมาแทนแต่ขึ้นไปเป็นต่อสี่หนึ่งเลยนะ
ครับ
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
รู้ไหมว่ารู้ไหมว่าตัวเองเป็นต่อเยอะขนาดนั้น
ครับ
<laughs> ใหญ่กว่าได้ใหญ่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 กว่าได้ใหญ่กว่า
ได้ใหญ่วันนี้ต่อน้ำหนักปอนด์หนึ่งไม่มีปัญหาเลยเนาะ
เออ
ครับ
พลังหนุ่มเอ้า ไหนๆก็ชนะแล้ว
ครับ
ชนะฝากชัยชนะให้ใครบ้างครับ
ก็ฝากค่ายที่ค่ายเกียรติชยุทธครับทุกคนครับ
เออครับผม
เอาฝากฝากนายกวิรายุทธมาสาครับ
อ่าฝากให้อีกครับฝากให้อีกอ่ะบอกเลยฮะ
ฉิวสบายย้อยแล้วก็
อ่า
ทีมงานเมืองจะนะครับ
อ่ามีใครอีกไหม
ก็
เอาอยู่จังหวัดไหนนี่
มาแบงค์อยู่ อยู่ปัตตานีครับ
เอาฝากอุ้ยมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะฝากพี่น้องชาวฝากพี่น้องชาวปัตตานีหน่อยเอ้า
ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจไปเรื่อยๆนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
เออ อ่าวันนี้น้องเก็บชัยชนะได้ต้นเอ่อเปิดศักราชด้วย
สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นในหลังๆนะ
เอ้าชนะมาอีกไฟแล้วนี่
ห้าไฟแล้วครับ
ห้าไฟติดแล้ว
ห้าไฟติด
ครับ
เฮ้ย
ค่าตัวเท่าไหร่ตอนนี้
เยอะเลยมั้งไม่
มามา
วันนี้วันนี้วันนี้ทางเพนดีเขาขึ้นค่าตัวให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้ป่ะเป็น
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะถือว่าเป็นเลิกเลิกยามงามดีนะเอาละครับน้องมีโอกาสเนี่ยโอกาสได้ชิงมีสูงมากเลยเอาขอบคุณมากน้องยินดีด้วยยินดีด้วยครับผม
ครับ ครับใช่
ครับอ่าพี่ถามอีกนิดนึง
ครับ
ค่าตัวล่าสุดเรารับเท่าไหร่เอ่ย
ยังยังยังอ่ะตั้งการตั้งการอ่าอ่า
หมื่นห้าครับ
หมื่นห้า
ครับ
โอ้ยแต่ว่าต่อยแต่ละไฟนี่ต่อยเกินราคาเลย
ครับ
นะเอาพี่อยากให้อวยพรวันปีใหม่ให้กับแฟนบอลมวยทั่วประเทศหน่อย
ก็ สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ก็อวยพรหน่อย
อวยพร เกมของเจ้า
นะ ก็ขอให้พี่น้องเอ่อมีความสุข
ก็อ่าขอให้ มีความสุขมากๆครับ กับปีใหม่
ครับน้องน้องพูดน้อยต่อยหนักครับนี่
ที่เกิดขึ้น
เจ้าพลังหนุ่มเกียรติชัยยุทธนะครับ
ครับ พลังหนุ่ม
ตั้งการ
นักชกจาก
เกียรติ
ถ่าย
ปัตตานี
ชัยยุทธ
ตั้งการ
นะครับ
นะครับ
ถ่ายร่วมมวยเอา
นี่ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยเหนื่อยครับอย่างที่ยกสามเท่านั้นเอง
ตั้งการ นี่มาจากปัตตานีนะนี่มาจากปัตตานีนะมาจากปัตตานีเลย
ลงไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ